มามาเริ่มตีเริ่มตีม การดูหกครั้งแล้วเฮ้อ เดี๋ยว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 ค่อยไปลบเดี๋ยวค่อยไปลบโอเคโอเค หาอะไรนะไม่มีไม่มีไม่มีเสียงมึง
เสียงแหวก
โอเคโอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่ no no bad no bad มามา มาแบบ stream ใช้เลนโกคูล่าค่าหัวเออ มันต้องแบบนี้สิใช่ไหม
เรื่องเปลี่ยน
ปกอ่ะเขาเปลี่ยนแล้วนะ stream blox fruit สวยหาคนเข้า clan ก็
แล้วทำไมไม่มีเสียง
อะไรอะ อะไรนะ
ทำไมเสียงเบาจังวะ
เสียงเบาอะ <laughs> ยังไงวะ
เสียงมึงอะเบา
อ๋อ เสียงเบา คนรับเสียง ถ้าเสียงกูเบาก็เออเดี๋ยวกูปรับกัน
ไม่เสียงเสียงในไลฟ์มึงอะเบา
เสียงเสียงเสียงในไลฟ์กูนะ เออ ช่างมันอย่างน้อยได้ได้ยินก็ยังดี
เสียงเบาเหี้ยๆเลยฟังได้ไหม
เบาอะทำไมกูได้ยินไม่เบาวะ ไม่เบานะไม่เบานะของของกูดู stream เลยไม่เบานะ เฮ้ยใครทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ยุ่ง
เฮ้ย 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 <laughs>
ไม่สวัสดีคนดูเลยนี่มึงไม่พูดด่าไม่สวัสดีคนดูหน่อยว่าตอน
คนดู
ไอ้
สวัสดีครับคนดูอ่า ที่ชื่นชอบ บี เอฟ เฮ้ยอะไรอ่ะ องค์องค์นายดูนี่สิ
เห็นแล้ว ม้วนม้วนมีชูริเกต
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ปุ่ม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  <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรจ้าบเลย
กูไม่เข้าแล้วมันมันไม่มีอาชีพหลายสัตว์ บังไอ้เหี้ยบังบังตีบัง
อะไรนะ
มึงลงไปนอนกับพื้นได้ไงวะโอ้ละว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ปี
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกูโดนตี ช่วยด้วย
แล้วสักพักแม่งตกคนเข้ามาดู stream ปุ๊บมันก็จะบอกว่าพี่กับผมขอเข้าเกณฑ์นะกับปี้
<laughs> ขอแขน
ไอ้ที่บ้านกูบักไอ้สัสกูเดินได้ไงอย่างงี้วะกูยังกูเดินแข็ง
อ๋อฆ่าตัวตายเออฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าตัวตายฆ่าได้
เริ่มเป็นไร
ฮะ
ไปเซิร์ฟไหม
เออจริง เซิร์ฟเป็นไหลอ่ะเออเซิร์ฟเป็นไหลก่อน
กูกระโดดถอยหลังไปผีกองกอยเลยสัส
เอาเอาเอาเกมก่อนเลยเอาเกมก่อนเลย
เฮ้ยบังดูนี่บังดูนี่บังดูนี่
หาดูแลดูแล
ล่างล่าง
เอ้า <laughs> อะไรวะ
เฮ้ยกูวิ่งเร็วปกติ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยได้ไงวะ <laughs> แบบโอ้ดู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 เอาอะไรอ่ะกดกดกดบ้าเผาวิ่งไม่เร็วอะไรวะ
แล้วมึงดูกูดิแล้วมึงดูกู
ไหนไหน <laughs> วิวโคตรเร็วเลย
เฮ้ย เฮ้ย ปันไม่เปิดในในไลฟ์ไม่เปิดเพลงเลย
เปิดเพลงเหรอเปิดเปิดเปิดเพลงไม่ได้ยินเสียงในไลฟ์อะ ปิดปิดเสียงรบกวน เออไปย้าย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  map ย้าย map ย้าย map ย้าย map
ในเซิร์ฟพี่บังในเซิร์ฟ
<laughs> เออ ไปไปไปออกก่อนออกก่อนเออ ทำดี
มีคนดูอยู่สามคน
ใครดูบ้างวะ
ก็ไม่รู้หนึ่ง ก็มา
สี่คนวัต the fuck
ว่า what the fuck
สี่คนมาไงวะ
ไม่ไอ้เหี้ยกูว่าตัวเองไอ้เหี้ยกูทีเมสแน่เลยสัส
เหรอเออช่างมันเถอะ เฮ้ย เกินไปเปล่า
ไปจะรัก อีปันสองคน ปีไซ ปีตุเร ว่า เอ้ยจากกู
ไง ไง ไอ้พวกนี้แหละ สตรีมระวัง สตรีมไปเลย
ต้องเปิดฟ้าโกด้วยบัน
ฮะ
ต้องเปิดฟ้าโกด้วย
ใช่มัน มันเป็นจิตชีวิตประจำวัน นี่ดิ ฮ่า กูอยากเปิดเสียงมึงมากเลย อุ้ยนี่นี่เล่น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  เอาเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมังกร เฮ้ยลืมลืมนึกว่านึกว่าใช้ซูซุย ปุ่ม ปุ่ม <laughs> ไม่โดนปุ่ม <laughs> เบา <laughs> เอาเอาได้เฉยเลย <laughs> โคตรโคตรจ๋าบเลย เฮ้ย
ใช่ทำไมคนคนในเติมน้อยจัง
ไม่รู้เลย
จ้า
พุชพุชพิว
แตกแล้ว
แล้วผมคม แล้วผมคมก็มา
กูก็มาเชียร์กูตี
เออลงลงตีนวันเด็ดเด็ดเด็ดอืมเดี๋ยวก็มีอะเออ เฮ้ย
อะไรมี
มังกรเขียว
แค่สามคนเองวะ น่าจะมีน้อนมาอยู่แหละแต่นั่นแหละ เฮ้ยมังกร ฟัก
ไม่มันมันมันตายแล้วมันตายแล้วมังกรนะมันตายแล้ว หรือเปล่าอะ
ไอ้เหี้ยยิงกูกูระแวงเนี่ย ไปโลกสามไม่บันโลกสามน่าจะตึงกว่าแค่มีโบ
บอกถ้าแค่มีโปร <laughs> กูไม่ไปละ
ตึงกว่าไว้แค่มีโบ
<laughs> อ๋อยังมันมีโปรอ๋อ
ก็ซื้อไก่ตันแล้วเหรอ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยวัน ไก่ตันวะเนี่ยดูดิ
ไปนไปได้มั้ง
ไม่มีวันโดเว้ยไม่มีดาบเลยว่าไก่ตัน
<laughs> วันตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวขาขี้ เฮ้ยโอมเหี้ยสีขาว กูจะตกใจทำไมวะ <laughs> กูก็ไม่เยอะแล้วเนี่ยวะ
ก็มีอยู่แล้วนะวัน
สีขาว
เหี้ย
เออสโนไวท์กูก็บอกมึงเลยเอ้ยเดี๋ยวใครเสกรถดำวะ อ๋อเห็นละตรงนู้น เออไปโลกสามดีกว่า เคมีโป <laughs>
ค่าหัวเยอะแต่แค่มี
ไม่ดีเหี้ยเลย <laughs>
แค่ต้องแดกผลยางยากไหม
ผลยางโอ้มึงบ้าหรือเปล่า
สองอย่างลงไป เติมเท่าไหร่
เซิร์ฟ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 สามล้านสี่
อืมเขาเซิร์ฟกูแล้วมาสี่ล้านหกมามามามีสามมีเออสี่ล้านหกสามล้านหกสามล้านสี่ มันแกนเดียว
<laughs> เอ้ย กูต้องเอาเสียงมึงลงด้วยละ เออมึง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 จะทำไหมวะฮะทำไมอะ มันยากอะฮะกูถามเถอะ มามากูกูเอาเสียงมึงมาด้วย
มา เซิร์ฟกู สี่ล้านหกม
เออมึงมึงมึงจะทำไหมวะฮะทำไมอะ
ี Ranking Demon แล้วก็สามล้านหกมี ฮาไคชิน
ฮะอะไรนะพูดใหม่ดิยากอะฮะกูถาม
ไอฉายาสีชมพูอ่ะ
ฉายาสีชมพูนะไอฉายาชมชมพ
มามากูกูเอาเสียงูมึงมาด้วย
นะ
ใช่ มา เซิร์ฟกู สี่ล้านหก
เออมึงมึงมึงจะทำไมวะฮะทำไมอะ
มี Ranking Demon แล้วก็สามล้านหกมี ฮาไคชิน
ฮะอะไรนะพูดใหม่ดิยากอะฮะกูถาม
ไอฉายาสีชมพูอ่ะ
ฉายาสีชมพูนะ
เสียงตัวเองว่ะแม่งทำเสียงตัวเองกู
ไอฉายาชมชมพู
มามากูกูเอา
มา กูทำเสียงตัวเองเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ ดักเลย อุ้ยเราต้องเราต้องเกลียนเหลี่ยมซิกอ่าเหลี่ยมไม่ได้ เหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกอ่า เฮ้ยมันไม่เปิด วี พี วะ อ๋อ เฮ้ยหรือว่าเปิดเฮ้ย โหปิงโคตรเยอะ
อยู่เซิร์ฟไหนอ่ะ
เออ เซิร์ฟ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 มึงปิงเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบ
สามร้อยอะ โคตรเกินสามร้อยเฮ้อ ตอนนี้เดินทางโคตรโคตรอืดอะเออโคตรอืดอะ เอ้ยเราต้องต้องต้องคือสิบแปดล้านแล้วแหละโอม
วันเนี้ยนะ
เออใช่วันเนี้ยต้องคือสิบแปดล้านละ
เออไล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 
ปุ๊ชปุ๊ช
เออ ไม่มาเซิร์ฟกูอะ
ฮะ
มาเซิร์ฟกูอะ
เฮ้ย
มามาเซิร์ฟ
เฮ้ยใจเย็นดิ กุชปุ้ม ปุ้ม มาสู้กันตอนปิงอีกแล้วครับจังหวะนี้ โหมังกร ปุ้ม เฮ้ย เฮ้ย มันไปแล้วเออไม่ตามละ โอ้โห โคตรเกิน
งัดหัวผม
งั้นหัวคม <laughs> งั้นหัวคม what the fuck
เอาเลนเอาเลโกกูงัดผมผมไง ทำไมเดนไลท์ไม่ได้เสียงกูอะ
ทำไมในไลฟ์เหมือนไม่ปิงเลยวะ แต่ความเป็นจริงแม่งปิงชิบหาย
ทำไม ทำไมไลท์เหมือนไม่เหมือนไม่ได้ยินเสียงกูเลยวะ
ก็มีเสียงมึงไง
อ๋อมีกูได้ยินละ
ผมคม what the fuck
เอาเลนเอาเลโกกูงัดผมผมไง งัดหน้า งัด ทำไมเดนไลท์ไม่ได้ยินเสียงกูอะ
มันไม่ปิง ฮึบฮึบฮชบ